สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Beach Club กาญจนบุรีนะคะ จะเชิญทุกท่านนะคะมาเที่ยวงานผลไม้นะคะ ทองผาภูมินะคะ ซึ่งเราจะยกทองผาภูมินะคะ มาไว้ที่วัดอุดมมงคลนะคะ หรือวัดเขาน้อยนะคะ อยู่ตรงแยกวังสารพีของเรานี่เองค่ะภายในงานนะคะ ก็จะเจอทุเรียนนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เงาะมังคุดนะคะ ไอศครีมทุเรียน ซึ่งเป็นไอศครีมทุเรียนที่ทำจากเนื้อทุเรียนแท้ๆเลยนะคะ ไม่แต่งกลิ่นต้องมาลองชิมเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ ยังมีอาหารพื้นบ้านนะคะ ออกอร่อยหลากหลายนะคะ เพราะว่าเราได้เชิญทางวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ มาร่วมทำอาหารนะคะ ให้กับทุกท่านได้ชิม โดยเฉพาะขนมละมุดนะคะ ที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ มาชิมมาทดลองกันได้นะคะค่ะ อย่าลืมนะคะ วันที่ 19 เริ่มนะคะ มี2ศุกร์นะคะ ศุกร์เริ่มศุกร์ 19 20 21 นะคะ พฤษภานะคะ แล้วก็ 26 27 28 นะคะ พฤษภาค่ะ หรือติดต่อนะมาที่เบอร์นะคะ 082 231 6545 นะคะ เบอร์ปูเองค่ะ หรือจะติดต่อที่ติดต่อทางเพจนะคะ ทุเรียนทองผาภูมิ by Beach Club ค่ะ กาญจนบุรีค่ะ
สอง สาม
ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จนถึง 16 นาฬิกาค่ะ ทุเรียนนะคะ ขีดละ 55 บาทนะคะ
มีบุฟเฟ่ต์ทุเรียนไหมคะปีนี้
บุฟเฟ่ทุเรียนไม่มีค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบถาดละ 1,000 บาท ซึ่งบอกเลยว่าอร่ามมาก ทุกท่านจะไม่เคยเจอทุเรียนที่ไหนที่อร่ามเท่านี้นะคะ และที่สำคัญเป็นทุเรียนทองผาภูมิ 100% เลยค่ะ ในงานเราจะไม่มีทุเรียนที่อื่นนะคะ มาร่วมกับเราเลย จะเป็นทองผาภูมิล้วนๆเลยนะคะ